สวัสดีเจ้า วันนี้น้องเบญจะมาตอบคำถามเรื่องนมผงนะเจ้า หลายๆ คนถามน้องเบญเข้ามาว่า ทำไมน้องเบญถึงเป๋นหยังบ่ชงน้ำหื้อหมูน้อยกิ๋นนะเจ้า ผสมนมผงนะเจ้า ทำไมน้องเบญถึงหื้อกิ๋นแค่นมผงนะเจ้า คือแต่ก่อนนะเจ้า น้องเบญก็เคยผสมน้ำกับนมผงผสมชงหื้อหมูน้อยกิ๋นนะเจ้า แรกๆ หมูน้อยจะกิ๋นแล้วจะตุ้ยดีขนาดเลยนะเจ้า แต่ถ้าเวลาเฮาหยุดหื้อปุ๊บนะเจ้า หมูน้อยก็จะเริ่มป่วยแล้วก็ยอดนะเจ้า แล้วก็ต๋ายนะเจ้า เพราะว่าหมูน้อยจะบ่เกยหัดกิ๋นอาหารเม็ดกับนมผงนะเจ้า ตี้น้องเบญเลี้ยงก็คือ ถ้าหมูน้อยเกิดออกมาปุ๊บได้ 10 วันปุ๊บนะเจ้า น้องเบญก็จะเอานมผงเนี่ยเจ้าเนาะ เปล่าๆ เนี่ยเจ้า ใส่หื้อหมูน้อยกิ๋น ฝึกหื้อหมูน้อยตั้งแต่ 10 วันนะเจ้า ฝึกกิ๋นนมผงนะเจ้า จ๋นหมูน้อยเริ่มกิ๋นเก่งได้สัก 15 วันปุ๊บ น้องเบญก็จะเอาเนี่ยเจ้า อาหารเม็ดนะเจ้า ถ้าได้ 15 วันแล้วหมูน้อยเริ่มกิ๋นคล่องนะ กิ๋นข้าวเก่งปุ๊บ น้องเบญก็จะเอาอาหารเม็ดแบบนี้นะเจ้า ผสมกับนมผงนะเจ้า เนี่ยเจ้า ผสมกั๋นแบบนี้นะเจ้าเนาะ ผสมกั๋นแบบนี้ แล้วก็คนๆๆ นะเจ้า จ๋นหื้อมันเป๋นอาหารหยาบนะเจ้า เพื่อหื้อหมูน้อยหัดกิ๋นอาหารเม็ดกับอาหารเม็ดตั้งแต่น้อย ถ้าหมูเริ่มกิ๋นเยอะติ๊กๆ น้องเบญแหมสัก ได้ประมาณสัก 20 วัน น้องเบญก็จะหื้อหมูกิ๋นอาหารเม็ดแบบนี้อย่างเดียว จะบ่มีนมผงเลยนะเจ้า จ๋นกว่าหมูน้อยน้องเบญเริ่มใหญ่มาปั๊บ เวลาหมูน้อยใก้จะหย่านมนะเจ้า หมูน้องเบญก็จะกิ๋นอาหารเม็ดเป๋นหมดทุกตั๋วเลยนะเจ้า ก็เลยทำหื้อเวลาหย่านมปุ๊บ หมูน้อยน้องเบญจะบ่เป๋นหยังเลยนะเจ้า หมูน้อยน้องเบญก็จะแข็งแรงอ้วนนะเจ้า แล้วเวลาหย่านมมากับแม่นะเจ้า หมูก็จะบ่เป๋นหยังเลยนะเจ้า ก็จะอ้วนท้วน สามารถกิ๋นอาหารเองได้เลยนะเจ้า บ่ต้องมีนมก็อยู่ได้นะเจ้า แล้วเวลาหมูน้อยน้องเบญหย่านมมานะเจ้า มันก็ไปกิ๋นอาหารเป๋นแทบทุกตั๋วนะเจ้า แล้วตั๋วน้อยเดียวก็กิ๋นอาหารเป๋นหมดนะเจ้า แล้วมันก็จะทำหื้อหมูน้อยอะแก่นะเจ้า ฮู้จักกิ๋นอาหารเป๋นนะเจ้า ถ้าเวลาเฮาชงนมบ่อยๆ นะเจ้า หมูก็จะบ่ยอมโตนะเจ้า แล้วก็จะบ่ยอมโตนะเจ้า จะรอกิ๋นแต่นมชงของเฮานะเจ้า ถ้าเวลาเฮาไปหาก็จะฮ้องไห้นะเจ้า อยากกิ๋นแต่นมชงตี้เฮาจะชงหื้อนะเจ้า หมูน้อยก็จะเหมือนกับมันหนุ่ม มันจะบ่ยอมใหญ่นะเจ้า มันจะเหมือนเด็กเลยนะเจ้า แต่ถ้าเฮาอะเอาอาหารเม็ดหื้อหมูน้อยกิ๋นนะเจ้า มันก็จะฝึกกิ๋นอาหารเม็ดของมันเองนะเจ้า เวลาหย่านมมาปุ๊บ หมูน้องเบญน่ะ ก็จะแข็งแรงแข็งนะเจ้า แล้วเฮาก็บ่ต้องได้แบบเหนื่อยในก๋านชงอาหารหื้อหมูนะเจ้า แล้วก็ฝึกหมูไปในตั๋วนะเจ้า หมูอะจะแข็งแรงด้วยตั๋วเองนะเจ้า แล้วจะกิ๋นอาหารเก่งนะเจ้าเนาะ หมูน้องเบญก็เลยบ่ค่อยป่วยเจ้า นี่แหละเจ้า สาเหตุตี้น้องเบญจะหื้ออาหารเม็ดนะเจ้า ส่วนมากหมูน้องเบญจะบ่มีปัญหาเรื่องก๋านบ่กิ๋นข้าวเลยนะเจ้า กิ๋นอาหาร เพราะว่าน้องเบญจะฝึกตั้งแต่น้อยๆ นะเจ้า หื้อหมูกิ๋นนะเจ้า หมั่นสังเกตอาก๋านของหมูแล้วเฮาก็จะฝึกหื้อหมูน้อยกิ๋นอาหารตลอดเลยนะเจ้า นี่แหละเจ้าสาเหตุนะเจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ น้องเบญก็ฝากแชร์คลิปหื้อน้องเบญจิมเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไป สวัสดีเจ้า